โอเคฮะ เรามาอยู่กันใน part ของ Cloze test แล้ว หวังว่าทุกคนจะทำคะแนน Cloze test ได้เยอะ เพราะว่าพี่เองค่อนข้างมั่นใจในเด็กพี่นะฮะว่าจะกินคะแนน Cloze test กันแบบหวานๆ ก็จะมารอดูกันว่า จะกินแบบหวานๆหรือจะกินแบบน้ำตาสำหรับ Cloze test นี่ไม่ยาก มาเริ่มกันที่ข้อแรกฮะข้อ 51 ซึ่งข้อ 51 เองเราดูจาก choice ก่อน พี่บอกเสมอฮะเวลาทำ Cloze test อย่าตีโจทย์อย่างเดียวไม่ใช่มองโจทย์แล้วทำเลย ให้ตี choice ให้แตกก่อน ดูว่า choice เขาต้องการเล่นอะไร ว่าเขามี grammar เรื่องไหนนะฮะซึ่งข้อเนี้ย grammar นะฮะข้อ 51 เขาชัดเจนเลยฮะ คือ connector โผล่ขึ้นมาดึงดึง connector ชัดมาก ซึ่งเราก็ต้องพูดกันตรงๆ เวลาที่เราทำเรื่อง connector เนี่ย เทคนิคอะน้อย มันไม่ได้มีเทคนิคมาก เพราะว่า connector เป็นเรื่องที่เราต้องแปลฮะ และนี่คือหายนะของเรา <laughs> เราต้องแปลนอกจาก reading ซึ่งทำไมต้องแปลฮะ เพราะเราต้องมาดูความรูปประโยคว่ามันเป็นบวกกับบวก หรือลบบวกจะได้ใช้ and หรือเป็นในเชิง but ตรงกันข้าม แต่ว่าพี่ก็มีเทคนิคอยู่ฮะ ถ้าหนูแปลไม่ได้ทั้งประโยค จริงๆ ไม่จำเป็นต้องแปลทั้งประโยค พยายามกวาดสายตาดูในประโยคข้างหน้าและประโยคข้างหลังครับว่าข้างหน้าเนี่ยเน้นไปที่ verb กับ adjective 2 อันนี้ฮะว่า verb เป็นในเชิงบวก positive หรือ adjective เป็นในเชิงบวกหรือ positive หรือเป็นลบ negative แล้วดู 2 ประโยคฮะ verb ในประโยคแรกและ verb ในประโยคที่ 2 ว่ามันเป็นไปในทิศทางเดียวกันไหมนะฮะอ่ะอย่างเราดูข้อ 51 เลย พอเราดูโจทย์ 51 ปุ๊บนะฮะเราจะเห็นว่ามันขึ้นต้นประโยคด้วย dot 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 the plane is the fastest means keyword คือคำว่า fastest ซึ่ง fastest เนี่ยค่อนข้างเป็นเชิงบวก positive ใช่ไหมฮะ พอ fastest ปุ๊บ แล้วก็หลัง comma คือ connector เนี่ยฮะกฎมันมีอยู่ว่าถ้าสมมติว่าเรามองไปที่โจทย์อย่างนี้ปุ๊บ แล้วเราเจอคอมมาขอเปลี่ยนตัวอักษรกับมันใหญ่ไป เรามองไปที่โจทย์อย่างนี้ฮะปุ๊บ แล้วเจอคอมมาแสดงว่าประโยคหลักนี่จะอยู่หลังคอมมาฮะพอขึ้นต้นประโยคจะต้องเป็นคำเชื่อม connector ถูกไหมเขาเว้นให้เติม connector ตรงนี้อยู่ละดังนั้นประธานจะอยู่ตรงนี้ฮะโอเค เราต้องดูประโยคแรกภายในก่อนคอมมา fastest คือบวก ในเชิงบวกเร็วที่สุด เราต้องไปดูข้างหลังที่เหลือฮะว่าเป็นบวกหรือลบ สมมุติว่าเราแปลไม่ออกเลย The idea of traveling by บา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 ชัดเจนนะเห็นคำว่าอะไร does not เราเห็น does not appeal แล้วยังไงต่อฮะ does not appeal ก็จะเป็นในเชิงลบ แสดงว่าตรงกันข้ามกันละ อันแรกบวก อันที่สองลบ ดังนั้น connector ที่จะมาเชื่อมจะต้องเป็นตัวตรงกันข้ามฮะ เป็นด้านลบ ซึ่งชัดเจนนะข้อนี้จะให้ถูกจะต้องเป็นตัวนี้ฮะ คือคำว่า although ถึงแม้ although เข้าใจเนาะ หวังว่าจะตอบถูก ก่อนที่จะขยับไปเรื่องอื่นเนี่ยขอจี้คำว่า although ให้เข้าใจกันแบบเคลียร์ๆกันอีกฮะ เดี๋ยวดูสไลด์เลย สไลด์ although ปึ้ง โอเค นี่นะฮะ เซตนี้จะแปลว่าถึงแม้ แม้ว่าทั้งทั้งที่หรืออย่างไรก็ตามนะฮะ เป็น connector ที่เอาไว้บอกด้านลบนะฮะ ตรงกันข้ามหรืออาจจะมี but เข้ามาด้วย แต่วิธีการใช้ของมันจะไม่เหมือนกัน เพราะ connector ตัวนี้ฮะจะถูกแบ่งออกเป็นอย่างนี้ พี่แบ่งออกเป็น 3 เซตด้วยกัน เซตแรกคือ in spite of และ despite นะฮะ เซตนี้เราจะเรียกมันว่า preposition โอเค มันคือ preposition แล้วยังไง เพราะกฎมีว่าหลัง preposition ต้องตามด้วยนามเสมอฮะ ดังนั้นคำว่า in spite of และ despite อาแบตจะหมด <laughs> ดังนั้น in spite of และ despite จะต้องตามด้วยนามเสมอฮะ โอเค และอย่าลืมนะครับว่า despite ไม่มี of อย่าไปใส่ despite of เด็ดขาด ข้อสอบชอบแกล้งมากโดยเฉพาะของข้อสอบเข้าม.4 กับน้องม.1 นะฮะ ระวังให้ดี คราวนี้ in spite of despite จะต้องตามด้วยนาม อย่างข้อนี้ฮะ in spite of his ghosting เห็นนะ his ghosting ก็เป็นคำนาม ถึงแม้ว่าเขาจะเทฉันคำว่า ghost เนี่ยนอกจากจะแปลว่าผีแล้วเวลาเป็น verb แปลว่าเทหรือหลอกก็ได้นะฮะแบบว่าเขาหลอกฉันเขามีแฟนอยู่แล้วเงี้ย In spite of his ghosting, I still love him เข้าใจนะฮะ คราวนี้มาดูฝั่งต่อไป although, even though, though, even if คือความหมายทั้งหมดเนี่ยเซตเนี้ยคือแปลว่าถึงแม้อย่างไรก็ตามหมดนะ แต่มันตรงนี้ฮะมันคือ conjunction มันคือคำ conjunction แล้วยังไงเอ่ย conjunction ในภาษาอังกฤษฮะหน้าที่ของมันก็คือเชื่อมประโยค มันจะตามด้วยประโยค ไม่เหมือนกันนะ preposition ตามด้วยนาม แต่ conjunction ตามด้วยประโยค อย่างข้อนี้ฮะ มันก็จะตามด้วยประโยค ดังนั้นพอเราเจอ although ฮะ ก็จะเป็น he cheated on me มันก็จะเป็น subject และ verb cheated เห็นนะ ถึงแม้ว่าเขาจะ cheated on me ถึงแม้ว่าเขาจะนอกใจฉัน I trust him แต่ฉันก็ยังเชื่อใจเขาอยู่ อันนี้ไม่งงนะฮะ ตำแหน่งแรก preposition ตามด้วยนาม อันที่ 2 conjunction ตามด้วยประโยค คราวนี้ตัวสุดท้ายหลายคนจะชอบสับสนตัวนี้ฮะ however however เป็น transition ตัวนี้ในภาษาอังกฤษเราเรียกว่า transition ฮะ นี่ แล้ว transition คืออะไร transition ก็ตามด้วยประโยคเหมือนกัน แต่ความเลิศของมันที่ไม่เหมือน conjunction ก็คือมีคอมมาก่อน เข้าใจเนาะ เพราะว่าอีตัว conjunction เนี่ย มันจะต่อได้เลย หรือไม่ก็อยู่หน้าประโยคไปเลย หรือไม่ก็อยู่หลังคอมมาแต่ transition กฎมีว่าต้องอยู่หน้าคอมมาเท่านั้น ต้องอยู่หน้าคอมมาเท่านั้น วิธีจำง่ายๆฮะ ไม่ต้องไปท่องอะไรเยอะ in spite of, despite คือ prep prep ตามด้วยนาม ส่วน conjunction กับ transition จะเหมือนกันคือตามด้วยประโยคเห็นไหมเหมือนกันว่าตามด้วยประโยค แต่ตำแหน่งต่างกันแค่นิดเดียว however อยู่หน้าคอมมาจบเลย เพราะ conjunction อยู่ได้หลายที่ฮะ อยู่คั่นกลางระหว่างประโยคยังได้เลย หรือจะอยู่หลังคอมมาหรือจะอยู่ท้ายประโยค หรือจะอยู่ระหว่าง hyphen อะไรก็ได้ฮะ แต่ที่แน่ๆ มันไม่อยู่หน้าคอมมาเหมือนกับ transition แค่นั้นจำไว้แค่ว่า transition อยู่หน้าประโยค แสดงว่าตำแหน่งที่เหลือเป็นของ conjunction ถ้าตามด้วยประโยคนะฮะ โอเค กลับมาที่ข้อเมื่อกี้ใหม่เนาะ อันแรกเราเคลียร์นะฮะว่าต้องตอบ although เพราะที่แน่นอนมันเป็นตำแหน่งของ conjunction แล้วก็ความหมายย้อนแย้งมันก็จะแปลว่า ถึงแม้ว่าเครื่องบินจะเป็นยานพาหนะที่เร็วที่สุด แต่การเที่ยวด้วยเครื่องบินนี้ก็รู้สึกว่าจะไม่ใช่สิ่งที่ทุกคนชอบ อะไรประมาณนี้เนาะ คราวนี้ขอจี้คำว่า as though นิดหนึ่งฮะ grammar คำว่า as though หลายคนอาจจะยังไม่เคยได้ยิน จริง ๆ แล้วคำว่า as though กับ as if ความหมายเดียวกันเป๊ะๆนะฮะ as though และ as if ยังไงมาดู นี่สไลด์แผ่นนี้ฮะ พี่ทำไว้ให้ก็คือ as if as though ถ้าแปลเป็นไทยเราจะแปลมันว่า ราวกับว่าหรือว่าดัง dot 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 อะไรก็ว่ากันไป คือเป็นการเปรียบเทียบฮะ นั่นหมายความว่าเหตุการณ์อะไรก็ตามแต่ที่อยู่หลังคำว่า as if และ as though เหตุการณ์อะไรก็ตามที่อยู่หลังคำนี้นะฮะ ไม่มีอยู่จริง เป็นเรื่องสมมุติ ไม่ใช่เรื่องจริง เป็นการตรงกันข้าม ดังนั้นแล้วเซตของมันก็จะคล้ายกันกับ if clause เลยฮะ คล้ายกันกับ if clause ยังไง ถ้าสมมุติว่าประโยคข้างต้นเนี่ย เราใช้ verb 1 ปกติ ข้างหลังเนี่ยฮะ ถ้าเป็นสื่อถึงเหตุการณ์ทั่วไปเนี่ย มันจะใช้ will หรือไม่ก็ going to อย่างเช่นข้อนี้ You're acting as if the world will end. เธอทำตัวอย่างกับโลกจะแตกนะหรือไม่ก็ I miss him ฉันคิดถึงเขา as though ราวกับว่า he's going to die เหมือนกับว่าเขาจะตาย ที่สำคัญฮะ the world will end หรือ he is going to die เป็นเหตุการณ์ที่ไม่มีอยู่จริง เวอร์เพอเจอร์ไปเอง เข้าใจใช่ไหมแต่คราวนี้ที่ออกข้อสอบบ่อยจะเป็นเซตนี้ฮะ คือ verb 2 กับ had verb 3 วิธีใช้ต่างกันอย่างนี้นะฮะ หลัง as if กับ as though ถ้าเป็น verb 2 มันจะแปลว่าเหตุการณ์ที่ตรงกันข้าม ความเป็นจริงในปัจจุบัน คือ now ตรงกันข้ามตอนนี้ แต่ถ้าเป็น had verb 3 คือตรงกันข้ามในอดีตไปอีกคือย้อนแย้งกันในอดีต อย่างข้อนี้ฮะเขาบอกว่า she behaves เธอทำตัว as though she were beautiful ทำเหมือนสวยอะเหมือนเป็นคนสวย แสดงว่าตอนนี้เธอทำอยู่คือแบบเนี่ยเธอทำเหมือนอย่างกับตอนนี้เธอเป็นคนสวย ซึ่งความเป็นจริงไม่ใช่ใช่ไหมแต่ถ้าเป็น had verb 3 คือจะเป็นอดีต เป็นเรื่องของการแบบทำอะไรที่มันตรงกันข้ามความเป็นจริงในอดีตนะอย่างเช่น สมมติเราพูดถึงเหตุการณ์เมื่อวาน Yesterday he talked to me เขาคุยกับฉันเมื่อวานน่ะ as if he had met me before ทำอย่างกับเขาเคยเจอฉันมาก่อน ซึ่งเหตุการณ์การมาเจอมันเป็นอดีตก่อนคำว่า talk ไปอีกใช่ไหมครับก็จะเป็นอดีตย้อนไปอีกแค่นั้น จริง ๆ มันไม่ได้ซีเรียสเรื่องว่าเป็นอดีตหรือว่าเป็นปัจจุบัน keyword มันอยู่แค่ว่าเราต้องรู้ให้ได้ว่าหลัง as if กับ as though เนี่ยฮะมันจะเป็นเหตุการณ์ที่ไม่ใช่ความเป็นจริง แค่นั้นพอนะฮะคราวนี้ก็เลยตอบ as though ไม่ได้ แต่ขอจี้คำว่า in order that ให้อีกนิดนึงเนื่องจากข้อสอบเล่นบ่อยมากเลยคำว่า in order ต่างๆคำว่า in order นะ เราเขียนความหมายเอาเองนะ มันแปลว่าเพื่อที่จะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคำว่าเพื่อที่จะในภาษาอังกฤษมีอะไรบ้าง list ลงมาเลยฮะ ก็จะมีคำแรก ลายมือไม่สวยนะฮะทำใจนิดหนึ่ง in order that นี่แหละ แล้วก็คำว่า in order to อือหือเซตนี้ก็จะแปลว่าเพื่อที่จะ นอกจาก in order that in order to ก็จะมีอะไรฮะ so that ก็แปลว่าเพื่อที่จะเหมือนกัน แล้วก็สุดท้ายฮะ so as to ไปข้อ 52 กัน ในส่วนของ 52 ฮะ มันเล่นเรื่องอะไร จริงๆ 52 นี่สามารถตอบได้เลยนะ เราสามารถตัด choice ได้เลยโดยที่ไม่ต้องดูโจทย์ก็ได้ฮะ เพราะเราเริ่มเห็น ly อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมกฎในภาษาอังกฤษมีอยู่ว่ายังไงเอ่ย ถ้าเป็น ly ly adverb ly เท่ากับ adverb ใช่ไหมฮะ ly เท่ากับ adverb ในภาษาอังกฤษ ซึ่งกฎมีอยู่ว่า adverb จะต้องอยู่หน้า adjective หรืออยู่หน้า verb ก็ได้ฮะ หรืออยู่หน้า adverb ด้วยกันเองก็ได้ นี่คือตำแหน่งของ adverb นะฮะ นี่ adverb จะอยู่หน้าสิ่งเหล่านี้ เคลียร์นะ adverb จะอยู่หน้าสิ่งเหล่านี้นะฮะ ซึ่งเราก็มาดู ก็มีข้อ 2 4 แล้วก็ 5 นะฮะ 2 4 5 ที่มันเป็นตำแหน่งที่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นเราตัดไปเลย 1 กับ 3 คราวนี้ข้อ 2 4 5 ต่างกันตรงไหน อันนึงเป็น frustrated ที่เป็นช่อง 3 อันนึงเป็น ing frustrating และอันสุดท้ายเป็น verb ปกติ verb 1 จะเป็นอะไรเราต้องไปดูที่โจทย์ก่อนฮะอ่ะเห็นช่องว่างใช่ไหมสังเกตประธานนิดหนึ่งฮะ ประธานคือคำว่า it is.